โอเค
สวัสดีครับ สวัสดี FC กระต่ายกับไอครอสนะครับ แล้วก็สวัสดี FC แม่เดือน ชาแนล <laughs> ด้วยนะครับ
เดือนชาแน ล
กับวันนี้ก็ครอสกลับตัวเสร็จแล้ว แล้วก็กลับบ้านมาที่มา บ้าน แม่กระต่ายนะครับ วันนี้มาตำส้มตำนะครับ
อ่า
โอเค
ตำอีหยัง
อันดับแรก ใส่ ผงชูรสใช่ไหม
ชูรสหมดเลยหมดเลย
ผงชูรสใส่หมดไหม ครับ
อย่าว่า
ไม่กะให้แล้วพอดีแล้ว
เออกะแล้วตำ
โอ้ย
ตาม FC ก็อยากเห็น คอสตำบักหุ่งไง
อ๋อ
ไม่ได้เห็นตำนานแล้วก็ว่างั้น
ตำบักหุ่ง
ตำบักฮงจ้า
ตำบักฮ ง
วันนี้มีตำบักฮงแล้วก็มีไก่ย่างจ้า แซ่บเลย
สมมติจะแบบนี้เคยเข้าตา
เออ
<laughs> ที่อุบล ตอนนี้ก็แบบระวัง
ที่จริงเขาใช้พริกแห้งที่ตากแดดให้มันกรอบๆอ่ะมันจะได้ตำไม่เข้าตา
อ๋อ
ถ้าเป็นพริกสดนี่มันจะอันตรายนิดนึง
เขาเคยเข้าอยู่ที่ตาปุ๊บโอ้ย
ร้องไห้เลย
สับ สับตามากวันนั้นอะไรแบบสับตามมาวันนั้นแต่มาหาอะไรนะ
จำไม่ได้ละแกงหน่อไม้
ก็แค่ดอกไม้
แกงหน่อไม้หน่อไม้
อ๋อ
ไม่ใช่ดอกไม้
แค่
อ่า
แค่ดอกไม้
หน่อ
โอเคแค่หน่อไม้
เออแกงหน่อไม้
อ่า
อืมแค่หน่อไม้
โอเคแล้วพอ้
หน่อไม เดี๋ยวนะ
ใส่มะเขือเทศ
หั่นมะเขือเทศลงไป
บักมะเขือเทศ
แล้วก็มีไก่ย่างด้วยจ้า
ใส่มะเขือเทศ
คุณแม่ทำไก่ย่างตั้งแต่ตี 5 เลยค่ะวันนี้
มะเขือเทศก็ลงไปเลย
หาเล็กๆเอาเล็กๆค่ะ
ใส่กี่อัน หนึ่งเหรอ
ย่างไก่ตั้งแต่ตี 5เลย
สาม
จะตายกับคอสเขาจะกลับอุบลแล้ววันนี้ ก็เลยเตรียมอาหารไว้ให้แต่ให้ คอสเป็นคนตำส้มตำเองวันนี้จ้ะ
อืม
FC อยากเห็น
ยั่วๆก่อน
ยอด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 
ยั่วยั่ว
ยั่วยั่ว
ยอดยอด โอ้ย
ใส่มะกอกใส่มะกอกด้วย
แล้วก็
ต้องไก่นิดนึงใกล้เกิน
อันนี้เรียกว่ามะกอก
นี่
ใส่ลงไปสองลูก
อันนี้เรา
ตัดก่อนใช่
สองลูก
แบบอันนี้ออกมาแบบนี้
เอาเปลือกมันด้วย
เอาใส่เลยค่ะใส่หมดเลยเออ
เหรอ
เออ
เอาแหละเอาใส่
เออใส่เลย
ใส่ในครกเลยไม่ทิ้งใช่อัน
ไม่ อันนี้ใส่ด้วยเหรอ
เออใส่ด้วย
นั้นแหละ
อ๋อ
เออเออ
ก็ต้องการปะ
บีบออกเลย
บีบบีบ
อ๋อบีบ
บีบบีบจ้ะ
เออ อ่าฮะนั่นแหละเอาใส่หมดใช่
อืม ลงไปเลย
เออ
อีกอันหนึ่ง อันนี้เรียกว่ามะกอกไว้ใส่ตำ
มะขอบ
มะกอกตำบักฮง
ตำอีสานตำลาว ระวังมือ
เอาใส่ต้มปลาก็ได้นะอันนี้
อันนี้ อันนี้กินไม่ตายเหรอ
ไม่
โอ้ยกินมาตั้งแต่เด็ก
ไม่ตายกินแล้วอร่อย
ยั่วยั่ว
งวด
ยั่วยั่ว แซ่บหลายแซ่บหลายวันนี้
อืม
อือฮึ
ใส่น้ำตาล
น้ำตาลอันนี้
ชูการ์น้ำตาลไม่ใช่น้ำปลาอ่าฮะ
อ่ะ sugar โอ้ย sugar อยู่สาย
ข้างล่าง
น้ำตาลหมดเลยเนี่ย
ก็หมดไม่มี
นี่จ้ะ ใส่หมดเลย
ไม่แม่บอกว่าใส่หมด
อ่ะ อันนี้เป็น sugar เหรอ
แม่น
ใส่หมดเลย
ทำไมเป็นแบบนี้
coconut sugar
อื
นี่ช้อนปลาร้า
ม
ใส่หมดเลย
ก็เป็นแบบนี้ก็งง
อ่ายั่วจักหน่อยก่อน ยั่วยั่ว
อันนั้นมันละลายไวแป๊บเดียวก็ละลายแล้ว
อือหือ ใส่น้ำปลาจักหน่อย
น้ำปลา
นี่
เอาสักแป๊บนึง
fish sauce
ประมาณนี้
ใส่มะนาวยัง
ยังครับ
มะนาวหนึ่งลูก
โอ้ <laughs> ใส่หนึ่งลูก
ใส่เข้าไปคือมันจะได้มีน้ำไง ไม่ต้องบีบนะปาดเข้าไปเฉยๆเพราะว่ามันมีน้ำมะขามอยู่
ครับ
เล็กๆใส่เล็ก
แล้ว ผ่าเลยจน มันบีบไม่ออก
เช็คก่อน
ๆอ่า สนุกไหมอยู่โรงแรม
โอ้เบื่อ
ม่วนบ่ ม่วนหลายบ่
เมื่อนถึงยัง
สนุก have fun
มวนก็สนุกนะ
บอสนุก เบื่อมากเลย
เหรอ
แค่แบบ นอนตื่นมากินข้าวนอนตื่นมากินข้าว
อืม
นอนอย่างเดียว
นอนอย่างเดียว
ใส่น้ำมะขามเปียก
แค่นั้นแหละจ้ะไม่
พอแล้วค่ะเดี๋ยวมันจะขม
ไม่ต้องตำมากมะนาวขามเปียกหมดเลย
โอเค
ใส่
อันนี้
ขามเปียกหมดเลย
ทามาริน
ทามารีนโอเค
หมดเลยเทลงหมดเลย
หมดเลยหมดเลย
ลงไปเลย
อืม
มงไปเลยโอเค
อือฮึ
แล้วก็ปลาร้า ปลาร้าลงไปเลยหมดเลยใช่
ปลาร้า หมด โอ้
ปลาแดกภาษาอีสานนะ
โอเค
ปลาแดก
ปลาแดกอืม
อันนี้ทำตามสูตรไม่เดือน
อืม
อืม
ลองดู
ในสูตรแม่
ยั่วยั่วยั่ว
งวด
ยั่ว
งวดงวด
ไม่มีผักเลยวันนี้มีผักแก้มเลย
ใส่น้ำปลาหรือยังคะ
ยัง
ใส่นิดหน่อยนะ
อืม
นิดหน่อย น้ำปลาหมดแล้วแม่ยังไม่ได้ซื้อมาอีกเลย ลืมซื้อมา
หมดเรื่อง
อ๋อค่ะ
โอเค
อือฮึ
อืมใส่ เส้นมะละกอ
กินปูเป็นป่ะปูเค็ม
กินได้หมด
กระต่ายไปเอามาใส่สิ
แน่ใจ
น่าจะอยู่
ให้กระต่ายไปเอามาใส่ก็ได้
อันนี้ใส่ใช่ไหม
ใส่
หมดเลยไม่ต้องใส่ก็ได้ปูถ้างั้น
ไม่ใส่หรอกปู
เพราะว่ามันอยู่ในเพราะว่าปิด
เก็บแล้ว
ปิดไอถุงไปแล้วจ้ะ
เดี๋ยวปูเอาไปตำที่อุบล
ให้เอาไปกินไปตำที่อุบลก็ได้เพราะว่าให้กระต่ายไปแล้ว
โอเค
โอเค หมดเลย หมดเลย
อือฮึ
ยั่วยั่วอะไรทีนี้
ตอนนี้ก็นวดนวด
ยวดยวด
นวด
ตำแห้งๆกว่านี้แน่จักหน่อย
เออ
นวดนวดอันนี้ไม่ใส่เกลือเลยครับ
เกลือไม่ใส่ค่ะไม่ใส่ส้มตำเขาไม่ใส่เกลือ
ใส่
อ่า
จ้ะ
<laughs> แต่ใส่แค่ผงชูรส
ต้องใส่ เกลือต้องใส่พวกแกงพวกต้มอะไรพวกนี้
อ๋อ
แล้วก็หมักปลาหมักอะไรก็ใส่เกลือได้ แต่ส้มตำเกลือไม่ใส่ค่ะ
ครับ
อ้าวชิมดู
โอเค ตอนนี้
ชิมเบิง
ไม่เห็นมะเขือเทศเลยใส่ยัง
ใส่แล้วสามลูก
ใส่แล้วครับ
อ๋อ
สามลูก
ชิมดูค่ะ
โอ้โห
แซ่บเลย
อืมระวังโดนจาน
อืม
เออเค็มหรือแซ่บ
แซ่บ
เค็มไหม
บอกเก่งครับ
ใส่อะไรอีกนะขอชิมหน่อย
ชิมดูสิแม่กะประมาณนั้นแหละ
อืม
ต่อโคกหนึ่งอ่ะ
แต่ไม่เป็ด
อ่า เป็นไงบ้าง
พอแล้ว
ใช่พอแล้ว
โอเค
เอาจานมาใส่
แซ่บหลายนะครับ
มันจะออก เดี๋ยวไปเอาจานมาแป๊บนึง
ตำส้มตำเก่งมาก
เก่งมากเลย
ผมบอกเอง บอกเอง กับตำส้มตำแซ่บหลาย
แซ่บแซ่บ
เออ
แซ่บ
มาอยู่โรงแรมคิดถึงส้มตำมากเลย
อ่า
อืม
แล้วโดนไก่ย่าง
นอนนอน
กินแล้วก็นอน
อยู่ที่โรงแรมนอนฝันส้มตำ
แซ่บแซ่บ
นอนฝันเห็นส้มตำ
นอนฝันเห็นส้มตำ
เขาบอกว่าให้คอสอ่ะโซยส้มตำให้เขาดูเลยแล้วก็ไก่ย่างด้วย
อืม
อืมครับ โอ้ ดูหน้า
โอเค
ดูหน้าตาน่ากิน
ดูหน้าตา
แซ่บเลย
โอ้ย
แซ่บแซ่บ
ทำไมตำเก่งขนาดนี้
อ่า โอเคเอาไก่ไปด้วยจ้ะไก่ไปวางโต๊ะเลย
ไป
อืม
ย่าง
ไปเดินไปทีนี้
ไปชิม
ไปโซย หุ้นเลยค่ะ
อืม
ไปเดินเดินไปกินส้มตำ
อ่า
ส้มตำไก่
ตามไป
อยากมีส้มตำไหม
เขากินยาไปแล้วเขาไปฉีดวัคซีน เขาไม่สบาย
โอ้
แอมไอ้ตายไปตักแกงมาสองอย่างสิ เออ มีแกงเห็ดแล้วก็แกง ข้าวเหนียวก็มี ข้าวเหนียวก็มี อู้แซ่บน่าดูเลยนะเนี่ย แม่ย่างไก่แต่ตี 5
โอ้
กวนไม่สุกไง ตัวนี้มันสุกยากมันน่องใหญ่
อ๋อ
นั่นแหละ
ชอบกินน้ำ
จ้ะ พี่น้องเออเดี๋ยวเบิ่งคอดที่กินตำบักหุ่งด้วยกับไก่ย่าง ก่อนกลับอุบลมื้อนี้กะ
ครับ มากินส้มตำน้ำกันเด้อ
แม่เดือนกะ มีส้มตำแล้วก็ไก่ย่าง แล้วก็ ข้าวเหนียวจ้ะให้กินก่อนกลับอุบล
ข้าวเหนียว
แล้วก็มีแกงเห็ดกับแกง ขี้เหล็กตามมา
ครับ
กินเลยจ้ะกินรอกระต่ายเลยกินได้เลย เขาบอกว่าให้กินคำใหญ่ๆให้ดูหน่อยส้มตำอ่ะ แซ่บแซ่บ
เอาข้าวเหนียวหรือข้าวสวยคะ
ข้าวเหนียวก็มีข้าวสวยก็มีนะ
ข้าวเหนียวได้
อ่ะกิน กินไปเลยเดี๋ยวไปถ่ายคลิป
มากินด้วย
ไม่กินไปเลย
กินกระต่ายเขาจะถ่ายคลิปไง
เออคอสกินไปเลยตอนนี้
เขาให้คอสกินให้ดู
คนเดียวไปเลย
FC เขาบอกมา
แล้วกันแล้ว อืม
กินก่อนกินก่อนเดี๋ยวค่ะ
เพราะว่ากระต่ายกับแม่ กินด้วยกันทุกวันไงแต่ว่าคอสยังไม่เห็นคอสกิน
ไม่กินทุกวัน
ด้วยไง
อืม
สดเลย
เอิญ FC กินในที่ลามาเด้อพี่น้อง
ไก่ย่างนะจ๊ะเด้อยายเดือนย่างแซ่บๆเลย
โอ้ย
ให้คอสแล้วก็ตำบักฮุงเพิ่นตำเองเพิ่นมานี่
มากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง
แกงขี้เหล็กเมื่อคืนนี่แหละนี่
เออ
จงไว้ให้
อืมหลายวันแล้วยังไม่กินส้มตำ
แล้วก็ มีแกงเห็ด
อืม
ของแซ่บๆของอีสาน
เนี่ย อืม
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
มันก็มี
แกงเห็ด
เห็ด
แค่อืม
ใช่
แกงขี้เหล็กอ่ะชิมแกงขี้เหล็กก่อนแม่ทำเมื่อคืน
แกงขี้เหล็ก เมื่อคืนนี้แกงขี้เหล็กเมื่อคืน แซ่บๆเลย
ชิม อันนั้นแกงเห็ดเรียกแกงเห็ด
อันนั้นเห็ดอันนี้แกงเห็ด
แกงเห็ดอืม อืม
เออนี่คือ
อืม
ไอคนถ่ายก็น้ำลาย
แซ่บบ่
ทราบอยู่
ไหลด้วยนั่นนี่
แซ่บอยู่ ตัวข้าวเหนียว
จกข้าวเหนียวเลย อันนี้แกงขี้เหล็กใส่หมูย่าง
ใส่คอหมูย่าง
แกงขี้เหล็ก
อร่อยใช่นั่นน่ะคอหมูย่างอร่อยมาก
อืม
แม่ทำเมื่อคืนนี้ ลงคลิปไปแล้ว
อืม
แซ่บหลาย
อืม ครับ
กินไก่น้ำแน่
อืม
กินไก่ย่างด้วย
กิน นั่นแหละ
อ่า
เปล่าพี่อะไร
โซยเลย
อันไหนก็ได้
นั่นแหละอร่อยแล้วก็โซยกับส้มตำ
นี่แม่ย่างตั้งแต่เช้าเลยนะเนี่ยตั้งแต่ตี 5
อื
กลัวจะสุกไม่ทัน
ม
เอาเสื้อเปื้อน เป็นไง
ย่านสุกบ่ทัน
เหมือน กินเหมือนคนติดคุกมา
ติดคุกมา
คอสต้องจิ้มไปนี่ด้วย
จิ้มน้ำจิ้มด้วย
ไม่งั้นมันจืดอันนั้นไงจืด
ติดคุกมาไม่ได้กิน
แต่เหมือนติดคุกมาไม่กิน
ติดคุกมาหลายปี <laughs> แซ่บแซ บ เอาแม่12 นาทีเลยดิ
อืม โอ้อันนี้ก็อร่อย
แค่นาทียังเจ้า
อีกนาทีนึงให้มันครบ13ก็ได้
อ๋อ
เออ
มากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง
อืม สองคำเบิดโอ้
ลาเลยเนาะ
แซ่บหลาย
ได้
อืมอร่อย
ถ้าลาเลยเนาะ
อืม
อันคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่ก่อนนะจ้ะเด้อ ไปเบิ่งอยู่ช่องแม่เดือน ชาแนลแล้วจ้ะเด้อยายเดือน ชาแนล
อืม นี่แม่ถ่ายคลิป
จักหน่อยก็คอดกับตายกินข้าวแล้วก็สิพากันกลับอุบลแล้ว กินฮอดอยู่แล้วบ้านนี้ ก็เบิ่งน้องกระต่ายกับอ้ายคอสด้วยฝากติดตามด้วยเด้อแล้วก็อย่าลืมติดตามแม่ยายเดือน ชาแนลนำด้วยจ้ะเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย สวัสดีจ้า
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า โอเค